คุณผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องนี้ค่ะใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าต้องระมัดระวังในการขายสินค้าที่ติดลิขสิทธิ์นะคะกรณีของแม่ค้ารายนี้ต้องออกมาโอดครวญเลยเพราะว่าถูกล่อซื้อผ้าปูที่นอนลายลิขสิทธิ์ค่ะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยหน้าร้านของเธอไม่เคยขายแต่ว่าลูกค้ามาคะยั้นคะยอเธอก็บอกว่าดูแลลูกคนเดียวเนี่ยก็เหนื่อยแล้วนะแต่ต้องมาถูกล่อซื้อแบบนี้สุดท้ายค่ะถูกเรียกเงิน สามหมื่น บาทเพื่อแลกกับการไม่ดำเนินคดี เรื่องนี้มีอยู่ว่าเพจ Facebook อีชออีซอขยี้ข่าวสองได้มีการโพสต์เรื่องราวร้องทุกข์จากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะซึ่งเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายผ้าปูที่นอนหลังจากที่มีลูกค้าแชทเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับผ้าปูที่นอนซึ่งทางร้านเนี่ยปกติก็จะขายแต่สีพื้นๆ
ครับ
แต่ทางลูกค้าส่งไลน์มาให้ก่อนที่แม่ค้าจะบอกว่าไม่มีเพราะว่าเป็นลายติดลิขสิทธิ์แต่ทางคนสั่งเนี่ยก็ยังรบเร้านะคะบอกว่าช่วยหน่อยหาให้หน่อยสุดท้ายนะคะพอส่งของให้เนี่ยกลับต้องมาเจอปรับหลายหมื่นบาทเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นวันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ผู้สื่อข่าวของเราก็ได้ไปพูดคุยกับผู้เสียหายรายนี้นะคะชื่อว่านางสาวสิริรัตน์อายุสี่สิบสามปีเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายที่นอนที่บ้านพักในอำเภอจังหวัดชัยนาทเธอเล่าให้ฟังค่ะบอกว่ามีผู้หญิงใช้ Facebook ชื่อนามิเข้ามาสอบถามขอซื้อผ้าปูที่นอนที่เป็นลายลิขสิทธิ์แต่บอกไปว่าไม่มีถ้าอยากได้เนี่ยก็ต้องไปสั่งเองที่อำเภออรัญอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว แต่หญิงคนนี้นะคะก็ยังเชื่อว่าเป็นผู้ที่มาล่อซื้อก็ยืนยันบอกว่าให้ไปหาซื้อมาจากเพจอื่นแล้วเอามาขายสิ ถึงจะใช้เวลาหลายวันยืนยันนะคะบอกว่าจะรอด้วย ด้วยความที่แม่ค้ารายนี้ไม่อยากเสียลูกค้าไปแล้วก็การขายแต่ละครั้งเนี่ยถึงแม้ว่าจะได้กำไรเพียงหลักร้อยเท่านั้นนะคะเธอตัดสินใจค่ะตัดใจทำนะก็ไปหาผ้าปูที่นอนตามแบบที่ลูกค้ารายนี้มาล่อซื้อค่ะหามาให้ได้แล้วก็ให้คนไปส่งของที่จังหวัดชลบุรีก่อนที่จะพบว่าเป็นการถูกล่อซื้อและพาไปตกลงกันที่สภ.เมืองพัทยานะคะครั้งนี้เนี่ยถูกเรียกเงินไป ห้าหมื่น บาทโดยมีผู้แทนของบริษัทเป็นผู้ดำเนินการสุดท้ายเจรจาตกลงกันที่ สามหมื่น บาททำให้แม่ค้ารายนี้ต้องยืมเงินจากญาติมาจ่ายค่าปรับกันจนครบนะคะ
ใจบ้างเถอะค่ะพวกที่หากินทางเนี้ยค่ะ มีอาชีพเนี่ยแล้วมาล่อซื้อพี่ทำไมคะพี่ไม่มีของเนี่ย ทำไมไม่เอาลายที่พี่มีคะหมาแมวทำไมไม่เอาคะทำไมต้องมาล่อซื้อพี่ด้วยคะ คุณได้เงินดิฉันไปสามหมื่นอ่ะคุณไปแบ่งกันอ่ะ คุณคุณคุณเห็นใจฉันมั่งดิคะ พี่พี่อยากเรียกร้องขอความยุติธรรมให้กับตัวเองนะคะ สังคมเนี้ยอยู่ยากจังเลยค่ะนี่คือประเทศไทยใช่ไหมคะ
อืมนี่คือเสียงโอดครวญของแม่ค้ารายนี้เลยนะคะเขาก็ยังบอกต่อบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับเธอซึ่งเธอก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเพราะว่าพ่อของลูกเนี่ยทิ้งไปตั้งแต่ลูกเกิดปัจจุบันต้องไปเป็นรปภ.ได้เงินเดือน
ครับ
หนึ่งหมื่น กว่าบาทเท่านั้นจึงคิดที่จะหารายได้เสริมด้วยการขายของออนไลน์ได้กำไรแต่ละครั้งเนี่ย หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทลูกค้าอยากได้ก็รีบหามาให้ไม่คิดว่าจะมาถูกล่อซื้อแบบนี้
อืม
แค่เลี้ยงลูกคนเดียวก็ลำบากมากแล้วขนาดจะซื้อมือถือให้ลูกเรียนออนไลน์ตอนนี้ยังไม่มีเลยนะคะ
ครับ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูข้อมูลกันหน่อยเป็นข้อมูลจากเพจสอบนิติบัณฑิตไทยนะคะ
เนติบัณฑิตไทยอ่าครับ
อ่าเป็นข้อมูลจากเพจสอบเนติบัณฑิตไทยขอบคุณค่ะพี่บ๊อบมีคำอธิบายบอกว่าลักษณะของการล่อซื้อกับล่อให้กระทำความผิดมีความต่างและมีบทลงโทษดังนี้ ถ้าเป็นการล่อซื้อค่ะคุณผู้ชมเขาอธิบายแบบนี้นะคะเป็นกรณีที่ผู้กระทำความผิดนั้นได้กระทำความผิดอยู่ก่อนแล้วเจ้าพนักงานจึงได้วางแผนเพื่อล่อซื้อของผิดกฎหมายจากผู้นั้นก็คือสรุปง่ายๆทำผิดอยู่แล้วแล้วเจ้าพนักงานเนี่ยไปล่อซื้อเพื่อที่จะได้ตรวจสอบจริงๆนะว่าเอ๊ะกระทำความผิดจริงๆตามกฎหมาย ส่วนการล่อให้กระทำความผิดคือ กรณีที่มีบุคคลซึ่งไม่มีเจตนาจะกระทำความผิดมาแต่แรกแต่ถูกผู้อื่นหรือว่าเจ้าพนักงานหลอกให้กระทำความผิดอาจเกิดจากแรงจูงใจให้คำมั่นสัญญาหรือว่าหลอกลวงด้วยประการใดๆจนเป็นเหตุให้ถูกจับกุมตามแผนที่ผู้อื่นหรือว่าเจ้าพนักงานได้วางไว้เช่นนี้ถือเป็นการจูงใจหรือว่าล่อลวงให้เกิดการกระทำความผิดขึ้นเป็นการแสวงหาพยานหลักฐานโดยมิชอบนะคะซึ่งเรื่องนี้คุณผู้ชมฟังแล้วคิดเห็นอย่างไรสามารถที่จะคอมเมนต์ผ่านทาง
อืม
Facebook ได้นะคะ
ครับ
คือกรณีเนี้ยถ้าเกิดดูตามเนื้อความนี้นะคะที่ทางเพจเขาให้ข้อมูลมาเนี่ยน่าจะเป็นการล่อให้กระทำความผิดมากกว่าไหมคะพี่เอก
เออถ้าดูจากเหตุการณ์ที่แม่ค้ารายนี้บอกแล้วก็ดูตามข้อกฎหมายในสองประเด็นการล่อซื้อกับการล่อให้กระทำความผิดเนี่ยอันนี้ดูเหมือนจะพูดในในฐานะที่ไม่ได้ไม่ได้รู้กฎหมายในรายละเอียดมากนักนะครับถ้าดูตามข้อมูลนี้เนี่ยน่าจะเป็นล่อให้กระทำความผิด
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยจากเคสนี้เนี่ยต้องบอกว่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะครับถ้าหากว่าพื้นฐานท่านไม่ได้ปฏิบัติอะไรที่มันผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ค่ะ
มีคนมาคะยั้นคะยอแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าไปซื้อมาขายให้เขาเนี่ย
อืม ค่ะ
ต่อให้ลูกค้าจะรอจะจ่ายเท่าไหร่ก็ตามรู้อยู่แล้วว่าผิดก็อย่าเสี่ยง
อืม อืมใจแข็งหน่อยเพราะว่าผิดนะคะ
ทีนี้เหตุการณ์นี้ก็ต้องไปตรวจสอบดูเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการล่อซื้อ
ค่ะ อืม
สินค้าลิขสิทธิ์แบบนี้ผู้แทนของบริษัทที่บอกว่ามาเรียกรับเงิน
ค่ะ
สามหมื่น บาทเพื่อไม่เอาเรื่องเอาราวเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ทางบริษัทต้นสังกัดเนี่ย
ทราบไหม
รู้เรื่องด้วยหรือเปล่า
อ่าถูก
อืม
นี่อันนี้ต้องไปดู
ต้อง
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าไม่กระทำความผิดก่อนหน้านี้คือไม่เคยขายสินค้ามีลิขสิทธิ์แบบผิดกฎหมายก็ไม่ต้องกลัวครับเพราะมัน
ค่ะ
อืม
จะเข้าข่ายล่อให้กระทำความผิดซึ่งไม่มีความผิดตามกฎหมายอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะสุดท้ายก็ต้องให้เจ้าที่ตำรวจนะคะตรวจสอบแล้วก็เคาะอีกทีหนึ่งว่าเข้าข่ายกรณีไหนนะคะ
นะครับผม ครับ